สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ปู้จะชวนมาทำน้ำสลัด Thousand Island นะคะ ซึ่งต่อยอดจากคลิปที่เราทำมายองเนสสูตรแม่บทค่ะ น้ำสลัดแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับใช้จิ้มอาหารทะเลนะคะทำเป็นตัว ซอสนะคะสำหรับทำพิซซ่าก็ได้นะคะ เป็นน้ำสลัดยอดนิยมของคนไทยอีกอย่างหนึ่งราดนะคะ ราดผักนะคะ ราดผักสดกินเป็นสลัดก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ พริกหวานนะ อันนี้หัวค่อนข้างใหญ่นะคะ ปู้จะใส่ไป1 ใน 3นะคะ ถ้าเผื่อใครเป็นลูกเล็กก็ใส่ไปครึ่งลูกแล้วกันนะคะ ซอยเป็นชิ้นยาวๆก่อนนะคะ แล้วค่อยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันหรือว่าใครจะเอาไปปั่นก็ได้นะคะ แต่ว่าปู้ไม่อยากจะปั่นนะ ปู้จะใช้วิธีการผสมนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ตัว เครื่องปรุงนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเขาเวลาที่เรารับประทานนะคะ มันมี texture นะคะ เคี้ยวกรุบกรับในปาก แต่ถ้าเผื่อใครไม่ชอบนะคะ จะชอบแบบเอาไปปั่นนำทุกอย่างนะคะ ใส่รวมกันนำไปปั่นให้ละเอียดเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่วิธีการที่เราชอบได้เลยนะคะ ใส่มายองเนสลงไปค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ
ถ้าทำออกมาแล้วนะคะ สียังไม่สวยถูกใจนะ อาจจำเป็นต้องเติม Tomato paste ลงไปค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวปู้จะลองเติมลงไปนะคะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ มันน่าจะพอมีสีสันขึ้นมาบ้างค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงค่ะ
ชอบรสชาติจัดๆนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกหวานแตงกวาดองแล้วก็ หอมใหญ่สับค่ะ คนผสมให้เข้ากันก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เพิ่มความจัดจ้านค่ะ ซอสพริกนะคะ ปู้จะใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ย อันนี้ค่อนข้างเผ็ดทีเดียวนะคะ ใครไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็ใช้เป็นซอสพริกธรรมดาค่ะ แล้วก็ถ้าเผื่อใครชอบที่รสเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ก็ เติมน้ำมะนาวค่ะ ไปอีกสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ของปู้ไม่เติมนะคะ รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ครบรสค่ะ อร่อย ลงตัวมากๆนะคะ ทำก็ง่ายด้วยนะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ผู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆเฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ปู้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ